ตำบลหนองป่าครั่ง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ร้านสุโขทัยหมูปิ้ง ตั้งอยู่ข้างสถานกงสุลสหรัฐอเมริกาครับ นอกจากรสชาติหมูทอดที่อร่อย สิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจคือการใช้ใบตองในการห่อข้าวเหนียว ผมชอบกินข้าวเหนียวมากกว่าข้าวเจ้าครับ ทางร้านใช้ข้าวเหนียวพันธุ์เขี้ยวงูนะครับ เป็นพันธุ์เดียวกับที่ใช้ในการทำข้าวเหนียวมะม่วง กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ผมเคยเดินทางไปดูแหล่งกำเนิดข้าวเหนียวเขี้ยวงู ที่บ้านโพธนาราม ตำบลสันทราย อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงรายครับ ผมเคยเดินสำรวจในตัวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ สังเกตว่าจะมีร้านขายข้าวเหนียวเขี้ยวงูเยอะมากเลย สำหรับใบตองที่ใช้ห่อข้าวเหนียว เจ้าของร้านบอกว่าซื้อมาจากตลาดเมืองใหม่ ในตัวจังหวัดครับ ริมฝั่งแม่น้ำปิงด้านทิศตะวันตก ที่นี่ตลาดเมืองใหม่ ตำบลช้างม้อย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ครับ คุณยายรับใบตองมาจากไหนครับ
ซื้อมาลูก
ซื้อซื้อมาจากที่ไหน
แม่แตง
หมู่บ้านอะไรครับ
หมู่บ้านบ้านช้าง
บ้านอะไรฮะ
บ้านช้าง
บ้านช้างตำบลอะไรครับ
ตำบลบ้านช้างอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
ตำบลบ้านช้าง เป็นอยู่บนภูเขาใช่ไหม
เจ้า
มีมีเขาเขาเขาปลูกอ่าปลูกกล้วยขายใบตองทั้งปีใช่ไหมครับ
เจ้า
อ๋อเดี๋ยวผมจะตามไปดู <laughs> ใบตองของทางร้านรับรับมาจากไหนครับ
รับมาจากแม่แตงครับผม
หมู่บ้านอะไรตำบลอะไรครับ
หมู่บ้านบ้านปางแม่แดงครับ ตำบลบ้านช้าง
ตำบล ตำบลบ้านช้าง
อำเภอแม่แตง
เป็นแหล่งปลูก
ใช่
อืม ในในกาดเมืองใหม่มีร้านขายใบตองกี่ร้านครับ
โอ้เป็นสิบ
เป็นสิบเลยใช่ไหมครับอ๋อ